สวัสดีครับ วันนี้ก็วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ นะครับ เมษายน หกเจ็ด นะครับ เป็นช่วงสงกรานต์อยู่นะครับ ช่วงนี้นะครับ แต่ว่ามีฟุตบอลพรีเมียร์ลีก แข่งขันกันหลายคู่นะครับ อย่างเช่น เมื่อคืนก็เป็นการแข่งขันของพรีเมียร์ลีกอย่าง คู่แมนยูก็เสมอกับบอร์นมัธนะครับ แล้วก็แมนซิตี้ก็ชนะลูตันทาวน์ไป ห้าหนึ่ง นะครับ นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ เสมอกับวูฟแฮมตันนะครับ ไป สองประตูต่อสองนะครับ เบอร์ลี่ก็ เสมอกับไบรตันโฮฟ อัลเบียนนะครับ ไป หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็เบรนท์ฟอร์ดก็ชนะเชฟฟิลด์ไป สองประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนนิวคาสเซิลนะครับก็ถล่ม ท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป สี่ประตูต่อศูนย์นะครับ วันนี้นะครับก็มีอีก สาม คู่นะครับ ก็เป็นคู่ของลิเวอร์พูลนะครับ แข่งประมาณ สองทุ่มนะครับ บ้านลิเวอร์พูลนะครับ กับคริสตัลพาเลซนะครับ แล้วก็เวสต์แฮมจะแข่งกับฟูแล่มนะครับ ส่วนอาร์เซนอลนะครับจะแข่งในตอนดึกนะครับ กับแอสตันวิลล่านะครับ ซึ่งก็เป็นการ ถ้าลิเวอร์พูลชนะก็จะได้ขึ้นจ่าฝูงชั่วคราวนะครับ ก็ การแข่งขันในวันนี้ก็ เป็นการแข่งขันเพื่อขึ้นจ่าฝูงนะครับ ถ้าลิเวอร์พูลชนะก่อนก็จะได้ขึ้นไปเป็นจ่าฝูงก่อนนะครับ เอ่อมาวิเคราะห์วิจารณ์ลิเวอร์พูลในวันนี้นะครับว่าเอ่อจะเป็นยังไงบ้างนะครับลิเวอร์พูลก็ จะเจอกับคริสตัลพาเลซเนี่ย พบกันนะครับ ยี่สิบสี่ นะครับ แข่งกัน ยี่สิบสี่ นะครับ ชนะ สิบเจ็ด นะครับ เสมอ สาม แพ้ สี่ นะครับ โอกาสลิเวอร์พูลชนะเนี่ยก็มีสูงนะครับ ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ลิเวอร์พูลก็ตอนนี้อยู่อันดับ สาม นะครับ รองจากอาร์เซนอลแล้วก็ เอ่อแมนซิตี้นะครับ ซึ่งชนะไปเมื่อวานนะครับ ก็ขึ้นไปอยู่อันดับหนึ่งนะครับ ก็ผลประตูได้เสียนะครับของลิเวอร์พูลนี่ก็ สี่สิบสอง นะครับ มีแต้มอยู่ เจ็ดสิบเอ็ด คะแนนนะครับ ส่วน คริสตัลพาเลซนี่อยู่อันดับ สิบห้า นะครับ ก็มีผลต่างประตูได้เสียนะครับ ก็ลบ สิบแปด นะครับ แล้วก็มีแต้มอยู่ สามสิบ นะครับ ส่วนฟอร์มหลังสุดนะครับคริสตัลพาเลซเนี่ยแพ้แมนซิตี้มา สองประตูต่อสี่ นะครับ ส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยแพ้ยับเยินให้กับแอตแลนตานะครับ ในเกมของยูโรป้านะครับ ก็ ศูนย์ประตูต่อสามนะครับ ซึ่งก็ ทำให้แฟนๆช็อกกัน ตาตั้งนะครับ เพราะว่าคิดว่าลิเวอร์พูลอย่างน้อยๆก็คงจะ ไม่แพ้แอตแลนตาในบ้านนะครับ ซึ่งก็ผลสกอร์ออกมาขาดลอยนะครับ เอ่อสังเกตได้ลิเวอร์พูลหลังจากเล่นมาเล่นมานะครับ ผ่านไปก็เริ่มจะ แผ่วเรื่อยๆนะครับ จะเป็นเพราะนักเตะเอ่อเล่น ในเกม เยอะหรือว่าเป็นเพราะนักเตะ เอ่อ เริ่ม มีความ ฟิตที่น้อยลงนะครับ เพราะว่าการเล่น pressing ของคล็อปเนี่ยจะใช้ผู้เล่นทุกตัวที่ วิ่งเข้าหาบอลนะครับ จะ สังเกตได้แต่ละเกมแต่ละเกมนะครับนักเตะจะวิ่งเข้าหาบอลแล้วก็ ต่อสู้ แล้วก็ไม่มีใครที่จะยืนรอรับบอลนะครับ ซึ่งก็ทำให้ตัวนักเตะเนี่ย อาจจะล้านะครับในเกมต่างๆนะครับ แต่ว่า สำหรับเกมนี้นะครับผมมั่นใจว่าลิเวอร์พูลจะชนะคริสตัลพาเลซได้นะครับ เพราะว่า เกมของพาเลซเนี่ย เอ่อ เป็นการ ตั้งรับซะมากกว่านะครับ การสวนกลับของมาเตต้านะครับกองหน้าตัวใหญ่อะตัวเบลเลอร์เลยครับ ก็ไม่น่าจะมีผลมากเท่าไหร่นะครับ อย่าง ตัวรุกอย่างไมเคิลโอลิเซ่นี่ก็ คงจะทำอะไรฟานไดแล้วก็กองหลังของลิเวอร์พูลไม่ได้นะครับ ส่วนตัวผู้เล่นในคืนนี้นะครับคาดที่คาดว่าจะลงนะครับ ก็ ของลิเวอร์พูลนี่ก็จะมีทั้งฟานไดนะครับโคนาเต้นะครับ ทางขวาเนี่ยอาจจะใช้แบรดลีย์นะครับ และก็ทางซ้ายเนี่ย อาจจะใช้โรเบอร์สันนะครับ ตรงกลางเนี่ยก็เป็นสามคนเหมือนเดิมนะครับ ก็ โดมินิกโซบอสไลนะครับวาตารุเอนโดแล้วก็ แมคคาลิสเตอร์นะครับ ตัวแชมป์โลกจากอาร์เจนตินานะครับ ก็ถือว่า ครบครันนะครับคืนนี้ทางขวาก็เป็นตัวรุกก็จะใช้โมฮัมเหม็ดซาร่านะครับ ตรงกลางก็จะใช้ เอ่อจะเปลี่ยนจาก เอ่อดาวินนูนเยสซึ่งฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ จะใช้โคดี้กักโปนะครับ แล้วก็ทางซ้ายจะใช้หลุยส์ดิอาสนะครับ อ่าก็มีดิเอโก้โชต้านะครับเป็นตัวสอดแทรกนะครับ เพราะว่า เอ่อไม่แน่อาจจะใช้ดิเอโก้โชต้าเป็นตัว ตั้งแต่เริ่มเกมนะครับ ก็ ในเกมนี้ก็ ครบหมายมั่นปั้นมือว่าต้องชนะได้นะครับ เพื่อขึ้นไป บีบอาร์เซนอลนะครับ ซึ่งจะแข่ง ตามหลังมานะครับในช่วงดึกนะครับ ตอนนี้ก็ แมนซิตี้ก็แข่งไปก่อนนะครับ แล้วก็ขึ้นนำเป็นที่หนึ่งนะครับ ส่วนลูกประตูได้เสียนี่ก็สำคัญนะครับ ก็ตอนนี้ก็ลิเวอร์พูลก็เป็นรองอยู่นะครับ ก็ช่วยกันเชียร์นะครับ ให้ลิเวอร์พูลชนะ คริสตัลพาเลซก่อนคืนนี้นะครับ แล้วก็ค่อยว่าอีกทีนะครับ ส่วนใน ในเกมยูโรป้านะครับ เราก็มีความหวังที่ริบหรี่มากขึ้นนะครับ เพราะว่า ต้องไปแข่งนอกบ้านแล้วก็แพ้มาถึงสามประตูต่อศูนย์นะครับ แล้วก็เล่นกับทีมที่ เอ่อ เทคนิคแพรวๆนะครับ เขาใช้วิธีการตอบโต้แค่ครั้งสองครั้งก็ทำให้ลิเวอร์พูลที่ เล่นการต่อบอลนะครับ การครองบอลเยอะนะครับ แต่ว่าประสิทธิภาพในการยิงประตูเนี่ยถือว่าสู้ไม่ได้เลยนะครับ ในวันที่แพ้แอตแลนตานะครับ ไปเล่นบอลเข้าทางเขาเองนะครับ เล่นในบ้านแต่เล่นบอลเข้าทางเขานะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่คล็อปต้องแก้ไขนะครับ ส่วนในค่ำคืนนี้นะครับ ที่จะแข่งกันนะครับ ก็คิดว่าลิเวอร์พูลคง จะชนะคริสตัลพาเลซไปอย่างน้อยก็ สามประตูต่อศูนย์หรือสามประตูต่อหนึ่งนะครับ เพราะว่า บอล คืนนี้ก็ คล็อปก็คงจะไม่ประมาทนะครับ จัดตัวผู้เล่นเต็มที่นะครับ เพราะว่าโอกาสลุ้นในเกมของยูโรป้าเนี่ยก็น้อยลงนะครับ ก็จะมาเน้นในเกมลีกนะครับ เพื่อว่า กดดัน คู่ต่อสู้ทั้งแมนซิตี้แล้วก็อาร์เซนอลนะครับ ที่จะแย่งแชมป์ลีกกันใน พรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับ ก็คิดว่าคืนนี้ถ้าเกิดว่า ยังไงก็ น่าจะ สู้ลิเวอร์พูลไม่ได้นะครับ ก็ เป็น เป็นบ้านของลิเวอร์พูลด้วย แล้วก็ลิเวอร์พูลก็มีแรงใจที่จะ ต้องชนะให้ได้นะครับ คืนนี้นะครับ เพราะว่าการแข่งขันทุกนัดนะครับ มีความหมายนะครับ ต่อไปก็ จะเป็นเกมที่ ลิเวอร์พูลถือว่า ต้องมุ่งเน้นมาทาง ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ ก็ถ้าปีนี้นะครับจบเกมที่คล็อปจะจากลา สโมสรไปแล้วก็ได้แชมป์สองถ้วยก็คือพรีเมียร์ลีกแล้วก็ ฟุตบอล ลีกครับนะครับ ก็ถือว่าไม่แย่นะครับ ก็ถือว่าเป็น ดับเบิลแชมป์นะครับ สองแชมป์ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ ต้อง ปล่อยมือจาก ยูโรป้านะครับ ซึ่งเป็นเกมที่ เอ่อมันโอกาสมันน้อยนะครับ ก็เกมนี้นะครับ คิดว่านักเตะคงจะเล่นกัน ได้ดีนะครับ เพราะว่า เป็นเกมที่แก้ตัวจากแพ้อตาลันตามาอย่าง ยับเยินนะครับ ก็คิดว่า จะได้มาเชียร์มาลุ้นกันนะครับ แล้วก็ค่อยมาคุยหลังเกมนะครับว่า เกมจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ลิเวอร์พูลเนี่ยก็ เล่นบอลสนุกทุกนัดแหละครับ แต่ว่าบางทีบางครั้งมันก็มีแพ้บ้างมีชนะบ้างนะครับ แต่ว่าแฟนๆเราก็ จะขอลุ้นนะครับ ขอสู้กัน จนถึง หยดสุดท้ายนะครับ นัดสุดท้าย เพื่อว่าจะ ได้อำลาคล็อปแบบยิ่งใหญ่นะครับ ก็ วันนี้ก็ ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาคุยหลังเกมนะครับ ในเกมของ ลิเวอร์พูลกับคริสตัลพาเลซนะครับ ก็สู้ๆครับ ขอให้ทุกๆคน ประสบความโชคดีนะครับ แล้วก็มีความสุขในวันสงกรานต์นี้นะครับ ก็คิดว่า เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ระมัดระวังนะครับ แล้วก็ เมาไม่ขับนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องอันตรายนะครับ ก็ขอให้มีความสุขในวันสงกรานต์นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ